สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยมาให้พี่น้องได้ พิจารณาเบิ่งครับ ก่อนอื่นขอบอกขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ มื้อนี้แนวทางหวยฮานอยวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ หลังจากเมื่อวานนี้ก็ ให้เข้าตัวเจาะอีกแล้วครับ ให้ เจาะ เจ็ดสามนะครับ ก็ออก เจ็ดสาม บน น้อยพิเศษครับ แล้วก็ห้า มาลูดล่างครับ น้อยพิเศษ ก็เข้าอยู่ครับ แต่ว่าก็เข้าบ่หลายปานใดครับ แต่ว่าน้อยเฉพาะกิจนะถ้าผู้ใดมีก็ ให้เล่นในเด้อครับสำหรับ ของแอดให้ไปนะ น้อยเฉพาะกิจเข้าทุกมือครับ เข้า เจาะเกือบทุกมือเลยครับห้าหกบ่รู้ว่ามีผู้เล่น บ่ ครับเมื่อวานให้เด่นเจ็ดกับห้าเนาะครับก็มาเจ็ดสาม แอดก็ได้นิดหน่อยครับเจ็ดเจ็ดสาม มักเจ็ดครับเมื่อวานนี่ เฉพาะกิจก็มาห้าหก ห้าก็มารูด วิ่งรูดน้อยพิเศษเนาะครับ ครับมื้อนี้มาตามต่อครับ มื้อวันพุธที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับให้เด่นสี่ครับมื้อนี้ สี่กับแปด วิ่งรูดสี่แปดครับ วิ่งรูดสี่แปดเนาะครับ ฟันตัวเดียวฟันสี่ครับ อย่าลืมเบิ้ลระวังเบิ้ลในเด้อครับสี่สี่แปดแปด หวยฮานอยกับเบิ้ลเกือบทุกมือครับ เมื่อวานนี่ก็เบิ้ลครับ สองตัวเจาะครับ ใส่เป็นแนวทางครับสองตัวเจาะก็ให้ สี่หนึ่งสี่สอง สี่สาม สี่หก แปดสี่แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า สามตัวครับแนวทางสามตัวที่ แอดคัดมาให้ก็ได้หกแปดสี่ ศูนย์สี่ห้า สี่สามห้า ห้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดครับ มัก สองตัวก็ สี่หกกับแปดห้านะครับมักสองตัวสำหรับแอดมัก แต่ว่าผู้ใดมักตัวใดก็จัดเลยครับแต่ว่าแอดมักสี่หกกับแปดห้านะครับ ถ้าเบิ่งแล้วถ้า มักถูกอกถูกใจจั่งใดก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งนำเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ